สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูอุ้ยยังสอนอยู่ในเรื่องของหลักภาษา ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้หลักภาษาสระอูพร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 14 นะคะ แบบฝึกหัดหน้า 14 ข้อที่ 1 ให้เด็กๆเติมสระอูแล้วหัดอ่าน ไปอ่านพร้อมกันเลยค่ะ คำที่ 1 ค่ะ งู ปู รู ดู ชู หู คู ถู ตู้ รู้ สู้ หนู ครู หมู สบู่ ยู สระอูคือสระที่เอาไว้เติมข้างล่างพยัญชนะนะคะ เป็นสระเสียงยาวค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ให้เด็กๆโยงคำที่เหมือนกัน ก่อนที่เราจะไปโยงเราต้องอ่านก่อนนะคะ อ่านตามคุณครูอุ้ยค่ะ ปู หู หมู ครู ดู สบู่ หนู ตู้ เก่งมากค่ะ คำที่ 1 คำว่าปูค่ะ โยงไปหาคำว่าปูเลยค่ะ คำที่ 2 คำว่าหูค่ะ หมู ครู ดู สบู่ หนู ตู้ เก่งมากค่ะ หน้าต่อไปให้เด็กๆโยงคำกับภาพให้ตรงกันนะคะ เรามาอ่านคำพร้อมกันก่อนนะคะ คำที่ 1 อ่านว่า ปลาทู กล่องสบู่ ชมพู่ ประตู ตะปู มาดูเลยค่ะ คำที่ 1 ปลาทู รูปไหนคือรูปปลาทูคะเด็กๆโยงไปเลยค่ะ คำที่ 2 ค่ะ คำว่ากล่องสบู่ค่ะ คำที่ 3 ค่ะ ชมพู่ คำที่ 4 ประตู คำที่ 5 ตะปูค่ะ เยี่ยมมาก ต่อไปข้อที่ 4 เขียนคำตามภาพ เด็กๆมาดูภาพที่ 1 ก่อนนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ หู เก่งมากค่ะ หอ อู หู ต่อไปค่ะ ภาพที่ 2 ค่ะ ภาพนี้ค่ะ งูค่ะ เก่งมาก งอ อู งู ต่อไปภาพนี้ล่ะคะ หอนอ อู หนูค่ะ ส่วนภาพนี้ ปรอะประ ตออูตู ประตูค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 16 แล้วนะคะ ข้อที่ 5 ให้เด็กๆเติมตัวสะกดให้คำมีความหมายตามภาพ ข้อที่ 1 ค่ะ ภาพนี้ค่ะ ลูกศรชี้ อันนี้คือจมูกค่ะ กอไก่ค่ะ ต่อไปค่ะ คำที่ 2 กระดูกค่ะ ดออูกอ ดูกนั่นเอง ต่อไปค่ะ คำว่าธูปเทียน คำว่าธูปสะกดด้วย ปอปานะคะ ทออูปอธูปค่ะ เก่งมาก ต่อไปค่ะ ลูกหมา ลออูกอลูกค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 โยงคำที่มีตัวสะกดเหมือนกัน ตัวสะกดอีกแล้ว ตัวสะกดคือคำตัวที่อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ มันอยู่ท้ายสุดเลยคำที่ 1 ค่ะ คำว่าปลออูกอปู สะกดด้วยกอไก่ เด็กๆไปดูสิคะ คำไหนที่สะกดด้วยกอไก่เอ่ย คือคำว่ากระดูก เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่าสูงค่ะ สะกดด้วยงองู คำที่สะกดด้วยงองูก็คือคำว่าสูงค่ะ สูงกับฝูงนะลูก ต่อไปพูดค่ะ สะกดด้วยดอเด็ก คำที่สะกดด้วยดอเด็กอีกคำหนึ่งก็คือคำว่ารูดค่ะ ต่อไปคำว่าธูปค่ะ สะกดด้วยปอปา อีกคำหนึ่งคำว่ารูปค่ะ สะกดด้วยปอปาเหมือนกัน เก่งมาก ต่อไปข้อที่ 7 ให้เด็กๆอ่านคำต่อไปนี้แล้วเขียนวงกลมรอบคำที่มีสระอูนะคะ ก่อนอื่นอ่านตามคุณครูก่อนค่ะ มูมาม พูดคุย ถูกผิด นกยูง สูบน้ำ ถูบ้าน ชมพู่ ต่อสู้ ปลูกผัก ภูด่าง ต่างหู ผูกเชือก เก่งมากค่ะ เมื่อเด็กๆอ่านเสร็จแล้วให้เด็กๆวงกลมคำที่มีสระอูนะคะ คำที่ 1 มูมมามค่ะ คำว่ามออูมอมูม เก่งมากค่ะ คำที่ 2 พูดคุย คำที่มีสระอูคือคำว่าพูดนั่นเองค่ะ คำที่ 3 ถูกผิด คำที่มีสระอูคือคำว่าถูกค่ะ คำที่ 4 นกยูงค่ะ คำที่มีสระอูคือคำว่ายูงค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่าสูบน้ำ คำที่มีสระอูคือคำว่าสูบนั่นเองค่ะ ถูบ้าน คำที่มีสระอูคือคำว่าถูค่ะ ชมพู่ คำที่มีสระอูคือคำว่าผู้ค่ะ ต่อสู้ คำที่มีสระอูคือคำว่าสู้ค่ะ ปลูกผัก คำที่มีสระอูคือคำว่าปลูกค่ะ ภูด่าง คำที่มีสระอูคือคำว่าพลูค่ะ ต่างหูคำที่มีสระอูคือคำว่า หูค่ะ ส่วนคำสุดท้ายผูกเชือกคำที่มีสระอูคือคำว่า ผูกนั่นเองค่ะ เยี่ยมมาก ต่อไปแบบฝึกหัดหน้าที่ 17 ค่ะ ให้เด็กๆลองคิดคำแล้วเอาคำที่มีสระอูมาเติมในช่องว่างให้มีความหมาย คิดไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะคำที่หนึ่งคำว่าปลาเราจะเอาคำที่มีสระอูอะไรมาเติมถึงจะเป็นคำที่มีความหมาย ปลาอะไรคะ ปลาทูเก่งมากค่ะ เด็กๆสามารถคิดคำอื่นที่นอกเหนือจากคุณครูได้นะคะไม่ถือว่าผิดนะคะขอแค่ให้คำมันมีความหมายเท่านั้นเอง ต่อไปค่ะปลาอะไรที่มีสระอูนะเก่งมากค่ะประตู ต่อไปค่ะคำว่าเต้าเต้าอะไรนะที่มีคำสระอู ถูกต้องค่ะเต้าหู้ค่ะ เอแล้วอะไรนะที่มีสระอูแล้วมีคำว่าเขา ภูเขานั่นเองค่ะ ชมล่ะคะชมอะไรที่มีสระอูชมพู่เก่งมากค่ะ ความ ความอะไรนะที่มีสระอู ความรู้นั่นเองค่ะ หมอล่ะคะหมออะไรที่มีสระอูคะ หมอดูค่ะ ใบล่ะคะเมื่อกี้หน้า16มีคำนี้อยู่นะใบพลูค่ะ คุณล่ะคะคุณอะไรนะที่มีสระอูที่กำลังคุยกับนักเรียนอยู่ คุณครูนั่นเองค่ะ อะไรนะที่มีสระอูแล้วมีคำว่าบ้าน อยู่บ้านนี่เองค่ะ ม้าล่ะคะ อะไรที่มีสระอูแล้วมีคำว่าม้า จูงม้าเก่งมากค่ะ กระล่ะคะกระอะไรที่มีสระอู กระดูกถูกต้องค่ะ นกล่ะคะ นกยูงถูกต้องค่ะ น้ำที่มีสระอูน้ำอะไรนะคะ น้ำมูกเยี่ยมค่ะ ต่อไปคำที่มีสระอูแล้วมีคำว่าปลูก มีคำว่าปลูกคุณครูอุ้ยเฉลยแล้วปลูกผักนั่นเอง ต่อไป มีคำว่าเทียนค่ะ แล้วก็มีสระอูนำหน้า คำว่าธูปเทียนนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าภาพแล้วมีคำสระอูอยู่ข้างหน้าอีกเหมือนเดิม คำว่า รูปภาพค่ะ ต่อไปคำสุดท้ายค่ะคำที่มีสระอูแล้วต่อด้วยคำว่ามามค่ะ มูมามเก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่ 9 นะคะ ให้เด็กๆนำคำต่อไปนี้เติมในช่องว่างให้ถูกต้อง ก่อนที่จะไปเติมเราต้องมาอ่านคำก่อน คำที่ 1 คำว่า จมูก ปลูก จูง อยู่ พูด เก่งมากค่ะ ข้อที่ 1 นักเรียนที่ดีต้องไม่จุดๆๆคุยกันในเวลาเรียน อะไรคะ พูดคุยถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ คนหายใจทางอะไรคะ ทางจมูกค่ะ คุณแม่จุดๆๆผักที่หลังบ้าน คุณแม่ทำอะไรผักที่หลังบ้านคะ ปลูกนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ฉันจุดๆๆมือคนแก่ข้ามถนน ฉันอะไรคะ ฉันจูง เก่งมากค่ะ เหลือคำสุดท้ายและข้อสุดท้ายนะคะ ระหว่างปิดเทอมฉันจุดๆๆบ้านคุณย่า ฉันอะไรคะ ฉันอยู่บ้านคุณย่า ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดหน้า 18 ค่ะ อ่านเด็กๆลองอ่านตามคุณครู แล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆวงกลมรอบคำที่มีสระอูพร้อมกันนะคะ คำที่ 1 ค่ะ คุณหนูและลูกงู อีกลูกหมูและลูกปู อ่านตามเลยนะคะ ทั้งสี่จะไปสู้กับหมาจูที่ในป่า ลูกหนูชูหางยาว รีบสาวเท้าเดินนำหน้า ลูกปูเดินช้าช้า ลูกงูว่าเดินไวไว หมาจูเห็นสี่สัตว์ ก็รีบลัดแอบต้นไม้ ลูกหมูเห็นลูกไก่ ก็ถามไถ่ถึงหมาจู ลูกไก่ว่าไม่รู้คงซ่อนอยู่ที่ในรู หมาจูจะต่อสู้ก็ถูมือด้วยดีใจ เอาไม้มาทำตู้มีประตูอยู่ข้างใน ลูกหมูเดินเข้าไปก็ติดกับของหมาจู ลูกหนูและลูกงูอีกลูกปูเข้าในตู้ สามสัตว์นั้นไม่รู้อีกประตูก็ปิดลง หมาจูก็ดีใจจับสัตว์ได้ก็ใส่กรง ตะปูก็ตอกลงจับไว้ได้โยนลง โยนลงอะไรคะ โยนลงคูเก่งมากค่ะ ให้เด็กๆไปฝึกอ่านอีกสัก2รอบนะคะ แล้วก็เขียนวงกลมล้อมรอบคำที่มีสระอูหน้านี้คุณครูอุ้ยจะไม่ทำให้ดูนะคะ ให้เด็กๆฝึกทำเองนะลูกนะ ต่อไป เด็กๆดูแบบฝึกหัดที่ 19 ค่ะ เราเจอแบบฝึกหัดการแต่งประโยคอีกแล้ว เช่นเดิมคุณครูอุ้ยจะให้เด็กๆฝึกคิดและก็ฝึกทำเองนะคะ ให้เด็กๆแต่งประโยคที่มีคำต่อไปนี้ คำที่1ค่ะ ประตู คำที่2 ธูป คำที่3 ชมพู่ คำที่4 นกยูง คำที่5 ถั่วพูค่ะ ส่วนข้อ 12 คุณครูอุ้ยจะพาทำนะคะ ข้อ 12 เขาบอกให้เด็กๆอ่านและเขียนคำตามคำสั่ง คำที่1ค่ะ ลูกหมู คำที่2 อ่านว่า หมาจู คำที่3 อ่านว่าธูปเทียนค่ะ คำที่4 รูปภาพ คำที่5 ต่างหู คำที่6 นกยูง เขาถามว่าคำที่เป็นสิ่งของมีคำใดบ้างให้เด็กๆเขียนใส่บรรทัดนี้นะคะ แล้วคำที่เป็นสัตว์มีคำใดบ้างให้เด็กๆเขียนใส่บรรทัดนี้เช่นกัน เด็กๆมาดูก่อนว่าคำที่เป็นสิ่งของมีอะไรบ้าง ลูกหมูเป็นสิ่งของไหมคะ ไม่ใช่นะคะ หมาจูเป็นสิ่งของใช่ไหมลูก ไม่ใช่ ธูปเทียนล่ะคะ ธูปเทียนเป็นสิ่งของถูกต้องค่ะ เด็กๆก็เอาคำว่าธูปเทียนมาเขียนใส่บรรทัดที่เป็นสิ่งของ ต่อไปค่ะ รูปภาพเป็นสิ่งของไหมคะ เป็น เด็กๆก็เอาคำว่ารูปภาพมาเขียนใส่บรรทัดที่เป็นสิ่งของนะคะ ต่างหูล่ะคะ ต่างหูก็เป็นสิ่งของเช่นกันค่ะ ส่วน3คำที่เหลือ 3คำนี้คือสัตว์ใช่ไหมลูก เด็กๆก็เอามาเขียนใส่บรรทัดที่คำที่เป็นรูปสัตว์ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ให้เด็กๆไปทำคือแต่งประโยคแล้วก็อะไรนะคะ วงกลมใช่ไหมลูก วงกลมคำที่มีสระอูแล้วให้เด็กๆฝึกอ่านกี่รอบเอ่ย 2 รอบนะคะ ถ้าใครอ่านคล่องแคล่ว อยากจะถ่ายคลิปวิดีโอมาอวดคุณครูอุ้ยและเพื่อนๆก็ได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ เดี๋ยว ครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่ วันนี้บ๊ายบายค่ะ